ถ้าพ่อแม่เธอรู้เรื่องนี้ขึ้นมา เธอคิดไหมว่าเขาจะรู้สึกยังไง
แน่นอนเขาก็ต้องภูมิใจสิจ้ามีลูกสาวแบบนี้
จะบ้าเหรอ มันมีอะไรที่น่าภูมิใจตรงไหน
ก็แป๊บแป๊บเดียวถ่ายแป๊บแป๊บเดียวก็ได้ตังค์แล้วคุ้มจะตาย
ถ้าคลิปนี้มันถูกเผยแพร่ออกไปเธอจะทำยังไง
ถ้าคลิปหลุดจริงๆก็ดีสิคะเพราะหนูจะได้ดัง หนูเองก็อยากดังนะคะคุณตำรวจแต่ว่าถ้ามันหลุดออกไปจริงๆคุณตำรวจต้องเข้าไปกดไลค์ให้หนูด้วยนะคะ
พูดมาได้ยังไงเนี่ย
จะอะไรกันนักกันหนาคะคุณตำรวจอีแค่ถ่ายคลิปประกวด
คลิปประกวดอะไรของเธอ
คลิป ก็คลิปนี่ไงโฆษณาไอเดียเจ๋งๆหมึกเติม Compute หนึ่งนาทีตั้งหนึ่งแสนบาท
โอ้โหหนึ่งแสนบาท
ตั้งหนึ่งแสนบาทหมดเขตปิดรับใบสมัครสิบห้าตุลาคมนี้นะจ๊ะ
สมัครเลย
รีบๆมา
เฮ้ยใครปิดไฟอ่ะ
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
ใครปิด เสียงมันจากทางซ้ายมือ
โชว์ไหนบอกว่าสวยแล้วจะให้เป็นนางเอกไง ทุกทีอ่ะ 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 จำไว้